เช้าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง อีวานดึงปกเสื้อคลุมตัวหนาของเขาให้ตั้งตรง เดินไปตามถนนเล็กๆและตรอกซอย ที่เปรอะด้วยโคลนเพื่อจะ เก็บหนี้ซึ่งค้างชำระอยู่ด้วยความรู้สึกหม่นหมอง ซึ่งมักเกิดขึ้นเป็นประจำในยามเช้า เขาเห็นนักโทษสองคนถูกตีตรวน และมีทหารสี่คนถือปืนไรเฟิลควบคุม แต่ก่อนเขา ก็เห็น แต่ก่อนเขาก็เคยเห็น นักโทษเช่นนี้อยู่บ่อยๆ มันทำให้เขารู้สึกเวทนาสงสารและไม่สบายใจเสมอมา แต่การพบเห็นคราวนี้ มีลักษณะเฉพาะที่ติดตาเขาอย่างประหลาด เขาเกิดความรู้สึก วูบขึ้นว่าเขาเองก็อาจต้องถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ให้คนลากจูงย่ำผ่านขี้โคลนไปที่คุกเช่นนี้ หลังจากแวะเยี่ยมลูกหนี้แล้ว ขากลับบ้าน เขาได้พบนายตำรวจที่คุ้นเคยกันดีคนหนึ่ง บริเวณใกล้ที่ทำการไปรษณีย์ นายตำรวจคนนั้นทักทายและเดินมากับเขา ตามถนนระยะหนึ่ง ด้วยเหตุผลบางประการทำให้เขาหวาดระแวงถึงบ้านแล้ว เขาก็ยังไม่สามารถตัดภาพของนักโทษและผู้คุมสี่คนถือปืนออกจากห้วง ห้วงความคิดได้ ทั้งวันสิ่งรบเร้าภายในนับไม่ถ้วนทำให้เขาอ่านหนังสือไม่ได้ จิตใจไม่มีสมาธิ ตกถึงตอนเย็น เขายอมไม่จุดตะเกียง ถึงกลางคืนก็ ไม่นอน คิดอยู่แต่ว่า เขาอาจถูกจับ ตีตรวนและโยนเข้าคุก เขาไม่รู้ว่าได้ทำผิดคิดร้ายมาบ้างหรือไม่ และพอจะเชื่อแน่ได้ว่าเขาไม่ควรต้องโทษฐานเป็นฆาตกร โจรปล้นหรือขโมยในอนาคต แต่ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำความผิดโดยบังเอิญ ไม่รู้ตัวไม่มีสติสัมปชัญญะ หรืออาจเป็นไปได้เพราะพยานเท็จแน่ทีเดียว การผิดพลาดในการดำเนินคดีของศาลตามที่ว่าว่ากัน ใช่ว่าคนดีๆจะรอดพ้นจากการเป็นขอทานหรือถูกจับไปทั้งสิ้นก็หาไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความบกพร่องของกระบวนการยุติธรรม ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ซึ่งไม่ค่อยจะอีนังขังขอบ กันมากนัก พวกเจ้าหน้าที่ ที่พนักงาน ที่ยึดถืออาชีพเกี่ยวข้องกับความทุกข์ทรมานของผู้อื่น เป็นต้นว่าผู้พิพากษาเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหมอ ยิ่งนานวันก็ยิ่งกลายนิสัยสันดานเป็นหยาบกระด้างเพิ่มขึ้น และมีทัศนะเหมือนกันหมด ต่อผู้เคราะห์ร้าย พวกเขาไม่ต่างอะไรกับชาวนาที่ฆ่าแกะหรือลูกวัวหลังบ้านจนชาชิน กับกลิ่นคาวเลือดเสียแล้ว นั่นก็ด้วยความคิดแบบที่ไร้จิตวิญญาณต่อความเป็นคน เช่นนี้แหละผู้พิพากษาจึงต้องการเพียงอย่างเดียวคือ เวลา เพื่อจะขจัดผู้บริสุทธิ์จากสิทธิทุกประการที่มี ตัดสินลงโทษให้ตกอยู่ใต้ภาวะต้องจำยอมเยี่ยงทาส ก็เพราะเวลาที่ผู้พิพากษาใช้ไปกับการกระทำตามลักษณะ รูปแบบดังกล่าวทำให้เขาได้รับเงินเดือนก็มีเพียงเท่านั้น ถ้าหันมามองดูเมืองเล็กๆที่สกปรกและเศร้าหมองแห่งนี้ก็จะยิ่งเจ็บปวดรวดร้าว เมืองที่อยู่ห่างจาก สถานีรถไฟถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ เขาไม่รู้จะไขว่คว้าหาความยุติธรรมกันได้อย่างไรในเมื่อความรุนแรงเป็นที่ยอมรับกันแล้วโดยระบบสังคมเอง อีวานตื่นนอนลุกขึ้นจากเตียงในตอนเช้าด้วยความรู้สึกพรั่นพรึงเลือดที่วนเวียนอยู่ในสมองเย็นเฉียบ ด้วยความเชื่อ อย่างที่สุดว่าเขาจะต้องถูกจับไม่นาทีใดก็นาทีหนึ่งเป็นแน่ ความคิดอันหดหู่เมื่อวานที่ติดตามมาหลอนหลอกนั้นมันต้องมีพื้นฐานความจริงอยู่บ้าง มันคงไม่เข้ามาสู่ห้วงคำนึงโดยปราศจากแก่นสารเสียเลยทีเดียว ตำรวจคนหนึ่งกำลังเดินเนิบนาบผ่านหน้าต่างไปก็คงไม่ใช่เดินเฉยๆ แล้วผู้ชายสองคนที่ยืนนิ่งสงบอยู่ข้างบ้านนั้นเล่าทำไมพวกเขาจึงเงียบงันกันไปหมด มันเป็นคืนวันอันรันทดที่ติดสอยห้อยตามมาหลอกหลอนอีวาน ทุกๆคนที่เดินผ่านไปมาหรือเข้ามาที่สนามหน้าบ้าน กลายเป็นพวกสอดแนม นักสืบไปเสียหมด ในตอนเที่ยงสารวัตรใหญ่ซึ่งปกติธรรมดาจะขับรถม้าผ่านจาก ที่เดินนอกเมืองของเขาไปยังสถานีตำรวจเป็นประจำอีวานนึกไปไกลถึงขนาดว่าวันนี้สารวัตร ขับขี่ค่อนข้างเร็วเป็นพิเศษ เหมือนกับจะเร่งรีบอันแสดงว่าต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในเมือง อีวานร้อนรุ่มกระวนกระวายทุกครั้งที่มีคนแปลกหน้ากดกริ่งหรือเคาะประตูบ้าน เมื่อเขาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือนายตำรวจใหญ่เขาจะยิ้มและเริ่มต้นผิวปากทำเป็นทองไม่รู้ร้อน เขานอนไม่หลับทั้งคืนเพราะย้ำคิดอยู่เรื่อยว่าจะถูกจับ แต่ก็ทำเป็นกรนเสียงดังหรือไม่ก็แกล้งทำเป็นหลับสนิท เพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ยายเจ้าของบ้าน ที่เขาเช่าอยู่อาจเข้าใจว่าจิตสำนึกของเขากำลังถูกเหล็กในอันแหลมคมทิ่มแทงอยู่อย่างทรมาน มันจะเป็นหลักฐานพยานที่ดีอะไรทำนองนั้น ความจริงและสามัญสำนึกทำให้เขาโอนเอียงคิดถึงสิ่งที่น่าหวาดหวั่นต่างๆนั้นว่าเหลวไหลและผิดปกติ ไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่ากลัวทั้งสิ้นในการถูกจับหรือถูกคุมขัง ตราบเท่าที่จิตใจอยู่ในสภาพที่ไม่วิตกกังวลทุกข์ร้อน แต่ยิ่งเขารู้สึกสำนึกไตร่ตรองดูตามเหตุและผล ความหม่นหมองและทุกโศกในใจก็ดูเหมือนจะยิ่งสาหัสขึ้น เหมือนฤาษีชีไพรที่ถากถางป่าดงดิบเพื่อสร้างอาสม ยิ่งบากบั่นด้วยขวานอย่างกระเหี้ยนกระหือสักปานใด ป่าก็ยิ่งทึบหนาขึ้นทุกที ลงท้ายอีวานมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งเปล่าประโยชน์ เขาล้มเลิกที่จะใคร่ครวญถึงเหตุผลทั้งหมด ละเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับความสิ้นหวัง และความน่าสะพรึงกลัวนั้น เขาเริ่มต้นหนีห่างจากผู้คน และแสวงหาสันโดษ งานการที่เขาจงเกลียดจงชังอยู่แต่ก่อน ถึงตอนนี้เขาไม่สามารถทนทานกับมันได้อีกต่อไป หวาดกลัวว่ามันจะเป็นต้นตอซึ่งจะนำเขาเข้าสู่ความยุ่งยาก ใครสักคนอาจแอบซุกเงินสินบนไว้ในกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกงของเขา ตอนที่ไม่รู้ตัว เพื่อที่จะย้าย เพื่อที่จะป้ายความผิดให้ หรือไม่ เขาก็อาจทำเอกสารราชการผิดพลาด กลายเป็นว่าเกิดการฉ้อฉลเกี่ยวกับเงินทองของคนอื่น ไม่มีครั้งใดที่ความคิดวิปริตพิสดารจะก่อรูปเร่าร้อนเหมือนตอนนี้ เขานึกคิดถึงเรื่องราวที่ผิดแผกกันออกไปนับเป็นพันเรื่องต่อวัน แต่ละเรื่องล้วนแล้วแต่จะเป็นพิษเป็นภัยต่อชื่อเสียงเกียรติยศและอิสรภาพของเขาทั้งนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือความสนใจต่อโลกภายนอก เป็นต้นว่าเรื่องหนังสือก็ค่อยๆปราศนาการไป แล้วโรคความจำเสื่อมก็ย่างกายเข้ามา เมื่อหิมะละลายตอนฤดูใบไม้ผลิ มีคนค้นพบซากศพที่เน่าเปื่อยของผู้หญิงแก่ และเด็กผู้ชายตรงลำห้วยใกล้สุสานสองศพ มีร่องรอยถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย ผู้คนต่างกล่าวขานถึงฆาตกรที่ยังไม่อาจระบุได้ ไม่มีใครจะว่าเขาเป็นคนทำเช่นกัน อีวานเดินไปตามถนนและยิ้ม แต่เมื่อเขาผ่านผู้คนที่มักคุ้นสีหน้าเขาจะซีดและเข้มสลับกัน เขาออกความเห็นว่าการทำร้ายฆ่าฟันคนอ่อนแอและไม่มีทางสู้เช่นนี้นั้น เป็นฆาตกรรมที่เลวร้ายที่สุด การทำเหมือนตีสองหน้านี้ ไม่ช้าก็ทำให้เขาเหนื่อยอ่อน หลังจากมีผลสะท้อนบ้างเล็กน้อย เขาเห็นว่าฐานะของตัวเขาทางที่ดีที่สุดก็คือซ่อนตัว เสียในห้องใต้ถุนของเจ้าของบ้าน เขาอยู่ที่นั่นทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งวันใหม่อันหนาวเยือก เขารอจนกระทั่งโผเพจึงแอบกลับไปที่ห้องเหมือนแมวขโมย เขายืนนิ่งอยู่กลางห้องจนกระทั่งวันใหม่ เอาแต่ฟังโดยไม่ขยับเขยื้อน ตอนเช้ามืดก่อนตะวันขึ้นมีคนงานมาที่บ้าน อีวานก็รู้ว่าพวกเขามาเพื่อซ่อมเตาในครัว แต่ความตกใจหวาดกลัวบอกเขาว่าเป็นตำรวจปลอมตัวมา เขาแอบหนีออกจากที่พักพร้อมกับความพรั่นพรึง ออกวิ่งไปตามถนนโดยไม่ไม่สวมหมวกและเสื้อคลุม หมาเห่าและวิ่งตาม พร้อมกับมีคนส่งเสียงตะโกนไล่หลัง เขารู้สึกหูอื้อและรู้สึกเหมือนกับว่ามีแรงผลักของโลกทั้งโลกรวมกันไล่หลังเขามา มีคนพยายามจับตัวเขาเอาไว้ แล้วนำกลับไปส่งที่พัก เจ้าของบ้านไปตามหมอคือนายแพทย์อังเดร เยฟิมิน ลากิน ผู้ที่จะได้กล่าวถึงใบไม้หอม ผู้ที่จะได้กล่าวถึงบทบาทของเขาในตอนหลังมา หมอประคบอีวานด้วยน้ำเย็นและกลิ่นใบไม้หอม จากนั้นก็สั่นหัวและบอกเจ้าของบ้านว่าเขาไม่น่าที่จะต้องกลับมาอีก เพราะใครก็ตามไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนไข้ที่มีอาการใกล้จะเสียจริต ในเมื่ออีวานไม่มีทางที่จะยังชีพณที่เดิม และเพื่อทำการรักษาพยาบาล ไม่ช้าเขาจึงถูกส่งไปที่โรงพยาบาลโดยได้อยู่ตึกกามโรค เขานอนไม่หลับทั้งคืน ในสมองฟุ้งซ่านอยู่ด้วยความฝันที่ไม่มีการเหนี่ยวรั้ง และพยายามไปรบกวนคนไข้อื่นๆ หลังจากนั้นหมอจึงสั่งให้ส่งเขามาไว้ที่ตึกหมายเลขหก ภายในเวลาขวบปี ทุกคนก็ลืมเขาเสียสนิท หนังสือที่กองท่วมหัวของเขาถูกเก็บใส่ล้อเลื่อนใต้ชายคา เด็กๆต่างก็เอาไปฉีกเล่นเป็นชิ้นส่วน ชิ้นเล็กชิ้นน้อย